สวัสดีค่ะ ทำไมกล้าหมากใช้เวลาเพาะนานถึง 6 เดือนนะคะ เพราะอะไรกล้าหมากถึงใช้เวลาเพาะนานถึง 6 เดือนนะคะ บางทีลูกค้าที่อยากทำสวนหมากแล้วก็อยากปลูกเยอะๆนะคะ เราไม่มีของพร้อมส่งนะคะ เพราะว่าหมากทุกต้นนะคะเป็นการเพาะนะคะ แล้วการที่เราเพาะหมากจากลูกนะคะ วิธีการคือเราจะต้องไปเอาลูกพันธุ์นะคะ หมากที่แก่จัดที่มีสีเหลืองนะคะ เอามาเพาะใน อากาศความชื้นที่เหมาะสมนะคะ หมากไม่ใช่ถั่วงอกนะคะ ที่ 3 วันงอกนะคะ คือหมากเนี่ยนะคะ เรานึกถึงลูกหมากสีส้มๆนะคะ ที่แก่จัด นะคะ อัตรานะคะ อย่างเช่น 100 ลูกที่เราเพาะนะคะ ให้เราตีทิ้งไปเลยว่าจะได้ต้นพันธุ์จริงๆ แค่ประมาณ 60 ต้น อีก 40 นี่คือเสีย นะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปเจาะดูได้ว่าลูกนั้นน่ะมันมีจาวที่สมบูรณ์หรือเปล่านะคะ อันนี้คือความเสี่ยงที่ทางสวนต้องรับนะคะ แล้วก็วิธีการเพาะคือเราจะต้องเอาลูกหมากเนี่ยนะคะ มาคัดพันธุ์ก่อน คัดพันธุ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องเอาไป ใส่ในน้ำยากันเชื้อรานะคะ มันจะมีน้ำยากันเชื้อราอยู่ เพราะว่าเวลาที่เรา เพาะลูกหมากลงดินเนี่ยนะคะ มันมีโอกาสที่จะเกิดเชื้อรา พอเกิดเชื้อราเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เป็นหนอน เป็นอะไรที่ไปเจาะในจาวนะคะ แล้วหมากจะไม่งอกนะคะ แล้วก็วิธีการควบคุมอุณหภูมินะคะ หมากเนี่ย จะต้องร้อนชื้นนะคะ ถึงจะเกิด คือร้อนไปก็ไม่ได้ ชื้นไปก็ไม่ได้ ต้องทั้งความร้อนและความชื้นที่พอดีนะคะ อย่างเช่นเราเอาลูกหมากไปเรียงอยู่บนดินนะคะ แล้วก็ปล่อยน้ำใส่ให้พอชุ่มๆ แล้วเราก็ต้องเอาพวกใบไม้นะคะ ทางมะพร้าวหรือ ฟางหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าอิ๋วแนะนำเนี่ยก็คือจะแนะนำเป็นพวกใบไม้ดีกว่านะคะ เป็นพวกทางมะพร้าวเพราะว่าเชื้อรามันจะน้อยกว่า นะคะ แล้วเราก็เอาไปโปะทับนะคะ โปะทับลูกหมากไว้แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ คือหมากเนี่ยจะชอบความร้อนชื้น พอมันร้อนชื้นปุ๊บเนี่ยมันจะงอก แห้งไม่งอก นะคะ น้ำมากไปก็ไม่งอกนะคะ คือจะต้องใช้ความชำนาญในการทำ อันนี้บอกเลยนะคะว่าจะต้องใช้ความชำนาญในการดู คือมันเพาะแบบพื้นบ้านอะเราไม่รู้ว่า เราไม่สามารถที่จะบอกเป็น ค่ามาตรฐานได้อะคือเข้าใจไหมว่าใช้การสังเกต เพราะว่าอย่างที่บ้านเนี่ยพ่ออยู่จะเป็นคนทำ เขาจะใช้วิธีการสังเกตว่าอันเนี้ยมันร้อนไปนะ อันเนี้ยมันชื้นไปนะ แค่ไหนมันถึงจะพอดีนะคะ มันไม่มีมาตรวัด นะคะ เราจะต้องใช้ความชำนาญในการทำนะคะ ซึ่ง พอเราทำขั้นตอนตรงนี้ไปแล้วอะนะคะ 2 เดือนหมากจะเริ่ม ออกมาเป็นเหมือนงอกอะค่ะงอกเล็กๆคล้ายๆถั่วงอกอะนะคะ2เดือนนะแล้วพอเดือนที่3เนี่ยหมากมันจะเริ่มโผล่แล้วก็เริ่มออกใบนิดนึงนะคะประมาณนิ้วหนึ่งอะนะคะประมาณข้อนิ้วหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะต้องค่อยๆนะคะเอาลูกหมากเนี่ยไปใส่ในถุงเพาะชำตอนที่ลูกหมากยังออกรากไม่เยอะนะตอนที่ลูกหมากเนี่ยออกรากฝอยมาติดลูกนะคะเราถึงจะเอาลูกเนี่ยไปใส่ในถุงชำเพราะว่าถ้าเกิดว่าแก่กว่านี้นะคะมีโอกาสที่เวลาที่เราดึงเนี่ยรากแก้วมันจะขาดเราต้องเอาช่วงที่มันเป็นรากฝอยอะแล้วมันยังมีลูกติดอะนะคะเราค่อยเอาไปใส่ถุงชำใส่ถุงชำต่ออีก4เดือนนะคะเฉลี่ยแล้วเราจะใช้เวลาประมาณ 6-7 เดือนนะคะ6เดือนกว่าๆในการที่จะเพาะ กล้าหมาก1ต้นนะคะคนที่ อันนี้นะคะลูกค้าถามอยู่เยอะว่าเอ้ยทำไมแบบสั่งเลยไม่มีเลยนะคะไม่มีเลยนะคะคือนอกจากว่าบางทีอ่ะ ลูกค้าเจ้าอื่นเขาสั่งเพาะแล้วบังเอิญรอบนั้นนะคะที่สวนเราทำเกินออเดอร์ไว้ก็เลยมีนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สั่งเยอะๆจริงๆอย่างเช่นถ้าจะเอาเป็นแบบ500ต้นขึ้นเนี่ยนะคะจะต้องเป็นงานสั่งเพาะเพราะว่าเราจะไม่ทำเกินนั้นเยอะนะคะบางทีลูกค้าจรมาแล้วก็ลูกค้าขาจรมาแล้วก็เอา50ต้น100ต้นอย่างเงี้ยพอมีนะคะแต่บางคนเนี่ยเอา500ต้นเอา1,000ต้นจะเอาเลยนะคะถึงไม่มีเพราะว่า ทำไมเราถึงไม่ทำสต็อกไว้นะคะคือถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มาซื้อนะคะแล้วหมากอายุเกิน7เดือนนะคะ หมากถ้าอายุเกิน7เดือนแล้วอยู่ในถุงชำเราจะต้องเปลี่ยนถุงเพราะว่าถุงที่เราเพาะนี้นะคะเป็นถุงไซส์เล็กสำหรับการเพาะกล้าที่ให้ลูกค้าเนี่ยเอาไป กรีดถุงแล้วก็ปลูกได้สะดวกแต่ถ้าเกิดว่ามันอายุเกินนั้นนะคะ รากมันจะเยอะแล้วมันเต็มถุงเราจะต้องเปลี่ยนถุงให้เขาถ้าไม่เปลี่ยนถุงให้เขาอะหมากมันจะแคระ นะคะหมากมันจะแคระเพราะว่ารากไม่รู้มันจะไปอยู่ตรงไหนไงคะ มันทำให้ หมากไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วทางสวนเนี่ยไม่มีคนงานแล้วก็ไม่ได้มีใครช่วยทำขนาดนั้นที่จะมาเปลี่ยนถุงหมากทีละ500ทีละพันนะคะ สมมุติว่าเราทำไว้เกินพันต้นนะคะ แล้วลูกค้าไม่มาเอา ไม่มีขาจรเข้ามาซื้อนะคะนั่นหมายถึงพันต้นนี้ทางสวนจะต้องมาเปลี่ยนถุงหมดเลยนะถ้าไม่เปลี่ยนถุงเนี่ยขายได้จริงนะแต่ลูกค้าเอาไปมันจะแคระแกนนะคะแล้วมันจะโตช้ารากมันลงดินปุ๊บนะคะก็ต้องถอนก็ต้องเปลี่ยนถุงซึ่ง มันเป็นความเสี่ยงกับทางสวนมากนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเราเลยถ้าใครสั่งจำนวนมากๆนะคะ500ต้นพันต้นขึ้นไปนะคะเลยจะต้องเป็นงานสั่งเพาะนะคะนี่คือขั้นตอนของการ เพาะกล้าหมากนะคะกว่าที่จะออกมาเป็นกล้าหมากที่ให้ลูกค้าเอาไปปลูกนะคะคือทุกขั้นตอนเนี่ยผ่านการใส่ใจนะคะกว่าที่เราจะมารู้วิธีอย่างเงี้ยนะคะเราลองผิดลองถูกกันมาเยอะมากนะคะในช่วงแรกเนี่ยคือ เราเอาลูกหมากมาเพาะนี่คือเสียเยอะมากอะราขึ้นเพราะอะไรนะคะเราก็ต้องไปค้นหาข้อมูลทำยังไงถึงจะลดการเป็นเชื้อรานะคะพอออกมาเป็นจาวปุ๊บพอออกมาเป็นงอก ทีนี้ปัญหาก็คือมีหนอนนะคะคือมันกำลังอ่อนอะแล้วหนอนมันก็เข้ามากินนะคะ แล้วทีเนี้ยมันก็ไม่ออกนะคะจากที่ว่ามันจะแตกใบออกมานะคะใบมันก็ไม่แตกเราก็ต้องมาดูว่าทำยังไงเราถึงจะแก้ พอมันขึ้นจาวมานะคะพอมันขึ้นแบบปริ่มๆมานิดนึงเนี่ยเราก็ต้องมาหาทางแก้เรื่องหนอนอีก นะคะเนี่ยอันนี้นะคะคือขั้นตอนของการที่กว่าจะออกมาเป็นต้นหมากหนึ่งต้นนะคะใช้เวลาถึงประมาณ6เดือนถึง7เดือนนะคะอันนี้คือเวลาที่เราแบบ ทำมาคือ ส่วนเราถ้าปีนี้ก็ปีที่9นะคะถ้านับมานะคะสำหรับการที่มาเพาะกล้าหมากเนี่ยก็ปีที่9นะคะ คือถ้ามันทำง่ายอ่ะถ้ามันทำง่ายนะคะลูกค้าก็คงจะเพาะเองได้ที่ลูกค้าบางคนนะคะส่วนใหญ่ลูกค้าของอิ๋วเนี่ยจะเป็นทางใต้นะคะทำไมเขามีหมากเยอะทำไมเขาถึงไม่เพาะเองเพราะว่าเขาเพาะไม่ได้ไง นะคะคือบางคนหรือว่าถ้าใครไม่ได้ศึกษาจริงๆแล้วก็ไม่ได้ชำนาญจริงๆเนี่ยเพาะไม่เกิดนะคะเพราะว่าจะต้องรู้จริงๆว่าหมากจะต้องเพาะยังไงนะคะถ้ามันง่ายถ้ามันเพาะได้ง่ายๆจะไม่มีการทำเพื่อซื้อขายนะคะแต่เพราะว่ามันเพาะยากไงคะหรือบางทีเนี่ย การไปดึงตามท้องร่องนะคะชาวสวนจะรู้ใช่ไหมว่าหมากที่มันตกมาตามท้องร่องนะคะมันก็งอกนะคะแต่เวลาปลูกเอามาปลูกมันตาย นะคะเวลาที่เอามาปลูกมันตายเพราะอะไรตอนที่เราดึงนะคะ รากมันสั่นคลอนและที่สำคัญคือ การที่เราไปเอาหมากท้องร่องเนี่ยนะคะปัญหาคือไม่ได้การมันไม่ถูกคัดพันธุ์ บางทีลูกเล็กลูกใหญ่ปนๆกันมานะคะมันก็จะเป็นไปตามสายพันธุ์นั้น นะคะคือเราไม่สามารถที่จะเลือกสายพันธุ์ได้นะคะแต่ถ้าเราเพาะเองเนี่ยเราจะเลือกเป็นหมากพันธุ์พื้นเมืองลูกกลมนะคะหรือว่าที่ คนทั่วไปนะคะเขาจะเรียกว่าหมาก5ดาวก็คือ ก้นของหมากอะค่ะมันจะแตกออกเป็นแฉก5แฉกนะคะเขาก็จะเรียกว่าหมาก5ดาวจริงๆแล้วมันก็คือพันธุ์สูงพื้นเมืองลูกกลมนั่นแหละนะคะ ค่ะก็ เอาความรู้มาฝากเพื่อนๆนะคะฝากลูกค้าด้วยนะคะเพราะว่าคำถามนี้อิ๋วได้ตอบบ่อยตอบทุกครั้งที่มีการสั่งจองนะคะ จริงๆเราก็ตอบไปทุกรอบนั่นแหละนะคะแต่ว่าอันนี้นะคะเราอยากที่จะเอาข้อมูลมาแชร์ด้วยนะคะเพราะว่ามีหลายๆคนถามอยู่เหมือนกันว่าถ้าจะสั่งลูกไปเพาะเองได้ไหมได้นะคะแต่อิ๋วไม่รับประกันนะคะคืออย่างเช่นถ้าเป็นลูกเนี่ยเราขายลูกละ4บาทนะคะสำหรับลูกพันธุ์สำหรับเพาะแต่ถ้าเป็นต้นต้นละ8บาทแต่ต้องรอ6เดือนนะคะ อันไหนมันคุ้มกว่ากันให้ลูกค้าลองไปคิดเอาเองได้นะคะก็คือ แต่ถ้าเกิดเอาเป็นลูกไปเราไม่รับประกันอะไรเลยทั้งสิ้นนะ เพราะว่าสมมติว่าลูกค้าเอาไป100ลูกนะคะ ลูกค้าเอาไป100ลูกนะ เวลาเพาะจริงอาจจะไม่เกิดเลยนะคะ หรืออาจจะเกิดน้อยมาก หรือบางคน เพาะเป็นก็อาจจะเกิดหมดนะคะ แต่ส่วนใหญ่อะ คนที่มาเอาเป็นลูกไปนะคะ เพราะเป็นมือใหม่แล้วไม่เคยรู้มาก่อนแล้วคิดว่ามันประหยัดต้นทุน นะคะ คิดว่าเอาไปฝังดินปุ๊บมันงอก ไม่ใช่นะ ถ้าฝังดินมันงอกเนี่ย จะไม่มีการเพาะเพื่อซื้อขาย นะคะ ถ้าฝังดินแล้วงอกจะไม่มีการเพาะเพื่อซื้อขายนะคะ ถ้าเข้าใจตรงนี้ปุ๊บก็จะรู้ว่าออกมันเป็นกระบวนการแบบนี้นะนะคะ ก็เอามาฝากกันไว้ค่ะ